โครงการดีๆ เพื่อกำลังพลกองทัพเรือ โดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งร่วมกับคลินิกทันตกรรมแอทยูเดนทัลจัดโครงการส่งเสริมและป้องกันปัญหาสุขภาพปากและฟัน เข้าให้บริการตรวจสุขภาพช่องปาก ขูดหินปูน ถอนฟัน อุดฟัน ให้กับข้าราชการ ครอบครัว และทหารกองประจำการ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ณ อาคารป้องนภารักษาฝั่ง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในการจัดโครงการครั้งนี้ เป็นไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ในการส่งเสริมและดูแลสุขภาพกำลังพลของหน่วย อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างหน่วยงานอีกด้วย นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน